I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พิลิพลีช่วยเมตตาด้วยแฟนหงส์แห่เซฟเอริกเทนฮากทีมพิกลพิการแมนเชสเตอร์ขาดสามตัวหลักแฮร์รี่แม็กไกวร์ลุคชอว์บรูโน่เฟอร์นันส์ด่วนลิเวอร์พูลข่าวด่วนล่าสุดณตอนนี้นะครับโอ้ยแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมไหมพี่น้องเซฟเทนฮากด่วนหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมออกมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยขาดผู้เล่นที่เป็นตัวหลักตั้งหลายคนซึ่งขนาดที่ว่าหาก full team แล้วแมนยูก็อาจจะสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้งานนี้ยังมาขาดตัวหลักของทีมอีกตั้งหลายคนโดยมีรายงานมานะครับว่าณตอนนี้ฮาร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอว์ได้รับบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดที่พบกับไบเยิร์นมิวนิกและตอนนี้ราฟาเอลวารานและจอห์นนี่อีแวนก็ถือเป็นเซนเตอร์แบ็กเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ฟิตก่อนเกมบุกเยือนแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้โดยรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บของแมนยูตอนนี้ที่หมดโอกาสลงเล่นในเกมแดงเดือดมีดังนี้นะครับโอ้ยแห่เซฟเทนฮากด่วนครับพ่อแม่พี่น้องมันสิรอดอยู่บ่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องคนแรกนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คนที่สองลุคชอว์คนที่สามบรูโน่เฟอร์นันส์ติดโทษแบนคนที่สี่คาซีเมโร่คนที่ห้าลิซาโดมาร์ติเนสคนที่หกคริสเตียนอิริกเซนคนที่เจ็ดไทเลลมาเลเซียคนที่แปดเมสันเมาส์คนที่เก้าวิกตอร์ลินเดเลิฟและคนที่สิบนะครับฮามัดเดียโลนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าทีมพิกลพิการของแมนยูนะครับขาดตัวหลักทั้งนั้นเลยนะฮะออกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์นะครับพี่ๆโปรดเมตตาน้องด้วยนะจ๊ะแฟนหงแห่เซฟเทนฮากด่วนนะครับแบบนี้ เจอร์เก้นคล็อปตอบกลับหลังเจมส์มิลเนอร์บอกเคยฟาดปากกันในห้องแต่งตัวฝันที่เป็นจริงเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเปิดอกแฮปปี้ที่ได้เห็นว่าเจมส์มิลเนอร์รู้สึกดีมากๆกับช่วงเวลาที่เคยเล่นให้กับหงส์แดงพร้อมบอกว่าทีมชุดปัจจุบันก็มีโอกาสที่จะสร้างเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกับชุดก่อน เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รู้ว่าเจมส์มิลเนอร์รักช่วงเวลาที่เคยอยู่กับหงส์แดงสุดๆจนพูดเรื่องอดีตต่างๆอย่างร่าเริงได้ เจมส์มิลเนอร์เคยอยู่กับลิเวอร์พูลระหว่างช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสาม รวมถึงเป็นกำลังหลักที่ช่วยให้ทีมได้แชมป์หลายต่อหลายรายการซึ่งไม่นานมานี้เจมส์มิลเนอร์ก็ไปให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวต่างๆในรายการพอดแคสต์และหนึ่งในนั้นก็คือการบอกว่าเคยโดนเจอร์เก้นคล็อปตวาดใส่ในช่วงพักครึ่งว่าแกช่วยหุบปากทีได้ไหมวะเจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยว่าเรามีขุมกำลังที่วิเศษที่เต็มไปด้วยคนที่มีบุคลิกอันยอดเยี่ยมผมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนี้แล้วว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากๆที่จะรู้สึกตกหลุมรักทีมชุดนี้ต่อให้เราจะเคยมีทีมชุดก่อนหน้านี้ที่ได้แชมป์มาครอบครองทุกรายการและมีนักเตะที่มีบุคลิกอันยอดเยี่ยมมากๆอยู่ในทีมก็ตามเจมส์มิลเนอร์เล่าในรายการพอดแคสต์ถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในห้องแต่งตัวนิดหน่อย ผมฟังที่เขาพูดแล้วที่จริงมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆจนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความฝันที่เป็นจริงของผมเลยก็ว่าได้ที่อดีตหนึ่งในลูกทีมของผมพูดเกี่ยวกับอดีตทั่วๆไปของเราซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เขายิ้มแบบตลอดเวลาได้มันเคยมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆมันมีเรื่องที่ยอดเยี่ยมหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและทีมชุดปัจจุบันก็กำลังสร้างเรื่องราวสำหรับอนาคตทุกวันนี้เรามีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับก็คิดถึงเหมือนเดิมนะครับท่านรองเจมส์มิลเนอร์นะครับคุณคือตำนาน ลิโอ เฟอร์ดินานด์เชื่อว่าราฟาเอล วารานและอารอนวานปิสกาจะสามารถจัดเกมรุกอันจัดจ้านของลิเวอร์พูลได้แบบสบายๆลิโอ เฟอร์ดินานด์นะครับอดีตยอดปราการหลังระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าในช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพบกับเรื่องวิกฤตอยู่ในเวลานี้นั้นตัวของเขานั่นอยากที่จะเสนอชื่อราฟาเอล วารานและอารอนวานปิสกาว่าจะเป็นผู้เล่นที่ต้องก้าวขึ้นมากอบกู้ในตำแหน่งกองหลังของทีมและจะสามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเกมที่ยากอย่างเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้ไปได้อย่างแน่นอนนั่นเพราะประสบการณ์ของผู้เล่นทั้งสองคนนี้จะสามารถนำมาช่วยเหลือทีมได้แบบไม่มีปัญหา โดยทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิก หนึ่งศูนย์ คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดของตัวเองและตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยอันดับสุดท้ายของกลุ่มเอและไม่ได้ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกแต่อย่างใดฉะนั้นก็ตามนั้นตอนนี้เป้าหมายของทีมปีศาจแดงเหลือเพียงแค่การลุ้นจบอันดับท็อปโฟร์และถ้วย เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งรายการแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือในเกมล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นแมนยูได้รับข่าวร้ายแบบสุดๆว่าทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันเทียมและลุคชอต่างก็มีอาการบาดเจ็บเล่นงานและคาดการณ์กันว่าไม่น่าจะหายทันจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยเหลือทีมได้ทันในเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์นี้แถมยังมีกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่ติดโทษแบนโดยล่าสุดครับทางด้านของลีโอ เฟอร์ดินานด์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทาง ที เอ็น ที Sport ว่าแฟนบอลทีมปีศาจแดงนั้นไม่ควรที่จะเป็นกังวลแต่อย่างใดสำหรับอาการบาดเจ็บในนัดล่าสุดของทั้งฮาร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอโดยตัวของเขานั้นก็ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังมีทรัพยากรที่ดีอยู่ภายในทีมเราเป็นทีมที่มีคุณภาพและมีความยืดหยุ่นสูงเรามีผู้เล่นอายุน้อยอย่างคอบบี้ไมโนที่พร้อมลงสนามมาช่วยเกมรับในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กนั้นเราก็ยังมีราฟาเอลวารานกับจอห์นนี่อีแวนและน่าจะเอาอยู่ได้แบบไม่มีปัญหาและในส่วนของแบ็คขวานั้นผมก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวของอารอนวานปิสกานั่นเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่านักเตะที่มีค่าตัวระดับนี้ก็คือต้องสุดยอดและไม่ใช่เด็กที่มีฝีเท้าดาดๆอย่างแน่นอนอีกทั้งประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ของวานปิสกานั้นก็ไม่ได้เป็นรองนักเตะกองหลังรายอื่นๆเลยดังนั้นผมจึงไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวของกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้แต่อย่างใดใช่เกมนี้เป็นเกมใหญ่และมีแฟนบอลทั่วโลกจำนวนมากให้ความสนใจและเฝ้ารอชมเกมเกมนี้ ทีมของเรามีปัญหาในแดนหลังอยู่ในเวลานี้ แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าราฟาเอล วารานกับจอห์นนี่อีแวนและอารอนวานปิสกาสามารถเอาอยู่และน่าจะหยุดยั้งเกมรุกอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน ผมมองว่าเราก็แค่ระมัดระวังโมเมดซาลาห์เอาไว้ให้ดีๆ เพราะเขาชอบยิงทีมของเราเป็นประจำแต่สำหรับนักเตะรายอื่นๆที่มีประสบการณ์ในเกมใหญ่น้อยอยู่นั้น ผมก็มองว่ากองหลังของเรานั้นสามารถเอาอยู่ได้อย่างแน่นอน และผมก็คิดตรงกันข้ามกับทุกคนว่าในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะมีแต้มกลับออกมาจากถิ่นแอนฟิลด์ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆลิโอเฟอร์ดินานด์กล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโจนาธานทาร์ดหลังได้รับทราบข่าวว่ามีค่าสัญญาสุดถูกเพียงแค่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าณตอนนี้กำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมของลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังเอ็นเอียงไปที่ทางด้านของโจนาธานทาร์ดกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นกองหลังรายนี้ก็ได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเวอร์กิล ฟานไดค์สตาร์กองหลังระดับโลกของลิเวอร์พูลว่าถาดนั้นนะครับมีความสามารถที่เพียงพอในการเข้ามาเป็นตัวแทนของเวอร์กิล ฟานไดค์ในอนาคตเมื่อกัปตันทีมลิเวอร์พูลรายนี้ไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องอีกต่อไปแล้วเพราะมีอายุที่มากแล้วนั่นเองโดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าณตอนนี้ทางเจโอมาติฟกองหลังชาวแคเมรูนนั้นกำลังได้รับบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวทั้งฤดูกาลซึ่งนั่นก็ทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือกองหลังที่ไว้ใจได้เพียงแค่สามคนเท่านั้นนั่นก็คือจาเรลคอนซาโจโกเมสและอิบราฮิมาโกนาเต้ในการยืนจับคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ในขณะที่ผู้เล่นกองหลังรายอื่นๆที่ทางลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจนั้นก็ดูเหมือนว่าค่าตัวของพวกเขานั้นกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ทีมที่ทุ่มเงินอย่างบ้าคลั่งเพื่อคว้าตัวผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเข้าสู่ทีมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะลิเวอร์พูลชอบที่จะใช้เงินกับการซื้อตัวผู้เล่นราคาไม่แพงและสามารถซื้อทีเดียวได้หลายๆคนกับงบประมาณที่มีจำกัดมากกว่านะครับ และตามรายงานล่าสุดนะครับทางด้านของคิกเกอร์นิตยสารฟุตบอลชื่อดังสัญชาติเยอรมันก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของโจนาธานทาร์ดเป็นอย่างมากและมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยพร้อมเชื่อมั่นว่าโจนาธานทาร์ดนั้นสามารถเข้ามาหน้าที่ของเจอมาติฟได้เป็นอย่างดีในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลอีกทั้งการที่นักเตะรายนี้ได้ถูกเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วว่ามีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นก็ยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะถ้าหากเทียบกับกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ห้าสิบสองล้านปอนด์นั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าโจนาธานทาร์ดนั้นนะครับมีความเหมาะสมและมีราคาที่ถูกกว่าอิกนาซิโอเป็นอย่างมากส่วนทางด้านของเว็บไซต์กีฬา เก้าสิบ มิลก็ออกมามองว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีในดีลนี้เพราะยังไม่มีคู่แข่งที่ชัดเจนและสามารถย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยแต่ที่นั้นก็เชื่อได้ว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นคงไม่ยินดีที่จะขายกองหลังตัวเก่งรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ อย่างแน่นอน เพราะถาดนั้นถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมในการพาทีมลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวโจนาธานทาดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนแล้วแล้วก็ก็เชื่อได้ว่าทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นก็ไม่น่าจะติดขัดอะไร ดังนั้นการย้ายทีมของโจนาธานทาดอาจจะไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ด่วนคอนเฟิร์มแล้ว คาดแม็กอลิสเตอร์วืดช่วยหงแดงสองสัปดาห์นะครับ และแมตช์แดงเดือดนี้ไม่ได้ลงช่วยทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางคนดังของลิเวอร์พูลจะพลาดลงสนามราวสองสัปดาห์แล้วนะครับจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าแม็กอลิสเตอร์ได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงแดงลิเวอร์พูลบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองศูนย์ ก่อนพลาดช่วยทีมในนัดล่าสุดที่เฉือนชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที วาย ซี Sport นะครับสื่อกีฬาชื่อดังของอาร์เจนตินารายงานมาว่าอาการบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายของกองกลางดีกรีแชมป์โลกไม่ได้รุนแรงหรือเส้นเอ็นได้รับความเสียหายแต่บาดแผลค่อนข้างลึกทำให้ต้องเย็บ คาดการณ์กันว่าอดีตแข้งไบรตันจะพลาดลงสนามราวสองสัปดาห์นะครับทำให้ไม่สามารถช่วยทีมในศึกแดงเดือดนัดประทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ได้รวมถึงเกมลีกครับนัดพบกับเวสต์แฮมและเกมลีกพบกับอาร์เซนอลในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะฮะก็พักสองสัปดาห์นะครับกลับมาเร็วๆโปรแกรมยิ่งชุกอยู่ด้วย เจอร์เก้นคล็อปออกมาคอนเฟิร์มว่าประสบการณ์ของวัตรุเอนโดจะช่วยหงแดงลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับวัตรุเอนโดนักเตะกองกลางตัวรับของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่ได้ออกไปให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ ที วาย ที Sport โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์ว่าเราติดตามเอนโดมาก่อนสักระยะหนึ่งแล้วล่ะเราดูฟอร์มการเล่นของเขาก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อตัวเขามาร่วมทีมในที่สุดและเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของม้าขาวสตุตการ์ดเขาเป็นกัปตันทีมของที่นั่นด้วยและเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นตอนนี้เขาอายุสามสิบปีแล้วนั่นก็แสดงว่าเขามีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับทั้งสโมสรและนามทีมชาติญี่ปุ่นเขาลงเล่นหลายนัดผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชคโชนเขามีประสบการณ์ที่จะช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะตลาดการซื้อขายนักเตะมักจะเป็นแบบนั้นเสมอคุณคงไม่ไปหานักเตะอายุสามสิบปีที่เล่นในเยอรมนีและเกือบตกชั้นแต่ขอขอบคุณพระเจ้าที่เราดูเรื่องนี้มานานแล้ว สองถึงสาม ครั้งเขาก็อยากย้ายมาอย่างแน่นอนและนั่นเขาช่วยเราได้มากเลยด้วยประสบการณ์ของเขามันช่วยเหลือเราได้จริงๆความนิ่งและความทะเยอทะยานของเขาส่วนที่จะต้องแก้ไขก็คือเรื่องของแรงปะทะสิ่งเดียวเท่านั้นแหละครับที่เอนโดยังขาดอยู่นะครับโดยแมตช์ล่าสุดนะครับที่เอาชนะคริสตัลพาเลซเอนโดโดนชนนี่พุ่งไปเลยทีเดียวนะครับถ้าแก้ไขเรื่องนี้ได้รับรองว่าจวดแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง คาริอุสลุ้นลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนับตั้งแต่ฝันร้าย ลอริสคาริอุสนะครับอดีตนายประตูรูปหล่อของลิเวอร์พูลอาจได้ลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันพุธนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ความพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลต่อเรอัลมาดริดเมื่อห้าปีก่อนนะครับ วิกฤตผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลย่ำแย่ลงไปอีกนะครับโดยมือหนึ่งอย่างนิกโป๊ปต้องพักยาวถึงสี่เดือนด้วยการบาดเจ็บไหล่ขณะที่มือสองของเขาอย่างมาตินดูบราฟสกาก็ยังไม่ชัวร์สำหรับเกมเยือนเอซีมิลานที่จะมาถึงนี้ดูบราฟสกานะครับได้ลงเล่นแทนนิกโป๊ปแต่ก็พลาดการซ้อมเมื่อวันอังคารโดยผู้จัดการทีมเอ็ดดี้ฮาวเปิดเผยภายหลังว่ายังไม่ชัดเจนว่านายทวารสโลเกียจะฟิตทันเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ ความไม่แน่นอนดังกล่าวอาจปูทางให้ลอริสคาริอุสได้ลงเล่นเกมที่สองให้กับเดอะแม็กพายและเป็นครั้งแรกในเกมยุโรปนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับสโมสรนิวคาสเซิลอีกด้วย คาริอุสนะครับลงเล่นนัดสุดท้ายเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลเมื่อหงส์แดงแพ้เรอัลมาดริดที่กรุงเคียฟไปหนึ่งประตูต่อสามโดยมือกาวในวัยสามสิบปีก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่ในเกมนั้นโดยเริ่มจากการขว้างบอลไปใส่ขาคาริมเบนเซม่าเด้งเข้าประตูไปจากนั้นก็ไม่สามารถป้องกันลูกยิงตรงตัวของแกเรตเบลได้ที่ยิงมาเบาๆเขาไม่เคยฟื้นตัวจากค่ำคืนอันน่าผิดหวังได้อีกเลยและถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเบซิตัสและอูนิโอนเบอร์ลินก่อนที่จะย้ายไปนิวคาสเซิลแบบไร้ค่าตัวลิเวอร์พูลแทนที่คาริอุสด้วยอาริซงเวเกอร์ที่เฝ้าเสามาจนถึงปัจจุบันนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็ช่วยหงแดงให้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกเอฟเอคัพและคาราบาวคัพขณะเดียวกันคาริอุสเพิ่งจะเคยลงเล่นกับสลิกอนดงนิวคาสเซิลเพียงแค่หนึ่งนัดซึ่งก็เป็นความพ่ายแพ้ในนัดชิงคาราบาวคัพต่อแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับคาริอุสของเราด้วยนะครับอดีตนักเตะหงแดง สคริปต์เดิมเจมี่กาลเกอร์เดาไม่ผิดเอริกเทนฮากต้องชมแข้งปีศาจแดงแม้แพ้คาบ้าน กูรู้หนังคนดังเดาเอาไว้แล้วว่ากุนซือปีศาจแดงต้องชมลูกทีมว่าเล่นดีแม้จะแพ้เสือใต้คาถิ่นเจมี่กาลเกอร์กูรู้หนังคนดังเดาไม่ผิดว่าเอริกเทนฮากเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องออกมาชมลูกทีมว่าเล่นดีแม้จะพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกคารังปีศาจแดงแพ้คารังต่อเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก หนึ่งศูนย์ ทำให้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยอันดับบ๊วยของกลุ่มก่อนที่กุนซือปีศาจแดงจะออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมชมลูกทีมว่าทำผลงานได้ดีแม้จะปราชัยซึ่งเจมี่กาลเกอร์ก็ชี้ว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดเอาไว้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันดูแย่มากสำหรับแมนยูฤดูกาลนี้คุณต้องเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรปคุณมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนเจมี่กาลเกอร์กล่าวพวกเขาคงคิดว่าเราไม่ได้แพ้ สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ แต่การแพ้ หนึ่งศูนย์ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคพวกเขาอยู่ในเกมได้สัก หกสิบ นาทีตอนที่ยังไม่เสียประตูตอนที่เหลืออีก สิบหกถึงสิบเจ็ด นาทีเกมมันอาจจะดูแล้วคิดว่าเรายังอยู่ในเกมสีหน้า ผมว่าเขาพยายามจะหาอะไรดีจากเกมนี้แล้วก็ต่อยอด นี่คือที่เขาจะเอาไปคุยกับผู้เล่นพรุ่งนี้ว่ามันไม่ได้แย่ไปทุกอย่างหรอก พวกนายเล่นกับยอดทีมของยุโรปนะ ตอนเสมอ ศูนย์ศูนย์ มันจะออกหน้าไหนก็ได้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของแมนยูนะครับก็คือการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์นี้นะฮะ โอ้โห ส่วนล่าสุดนะครับแฟนหงส์แห่กันเซฟเทนฮากกันเพียบเลยนะครับ โอ้โห หากว่าโดนถล่มในเกมศึกแดงเดือดนะครับ คงจะไม่รอดแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับเอริกเทนฮากนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ